รู้ว่าเขาเป็นยังไง อย่าคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอ
พี่ก็นอนอยู่นี่อ่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ตรงเนี้ยไอ้ตอนนั่งกินเหล้าเนี่ยมันยาก
ก รักไป และเขา
มันยาก
ก็รับฟังทุกอย่าง
นิดนึงไง
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่
ถ้าพี่เอาพี่เอาแบบหลักๆเลยคือเอาให้แบบเท่เลย
ก็เลยแค่นี้แหละ
อาจ แน
มีต้นเดียว่เนี่ย
ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยตอบที ตัวเขา มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่ง เป็นจริงเรื่อยไป ถ้าจะตัวเขา เขามีแต่ฉันในหัวใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที
ต่อยไปไหนไหมเนี่ย จะไปไหนต่อเปล่า
ไม่ได้ถามเวลานี้จะให้ไปไหนอีก
เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก
อ่า
จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง
โอ้มันนิดเดียว
มันหกนี่
ทุกถ้อยคำเหมือน
โอ้
กินไปเถอะอย่าบ่นได้ไหม
ความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ
มันหวาน
แน่ใจ พรุ่งนี้
พี่ขอขอสองคำหน่อยพี่
เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยตอบที
เอามันไม่มีท่อนหนึ่ง
ร้องเพลงเหรอลืมตาหน่อย
ขึ้นมาดิ
อะไรช่วยบอกให้ฉันได้
ช่วยบอกตัว
บอกให้ฉันได้รู
รู้นะ
ไม่มีต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
้ ให้มั่นใจ
อืม
เออ
การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน
ไม่ยังจำได้อยู่มีท่อน
มาถ่ายทางนี้บ้างดิ
นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกร
ใคร ใครจำได้
มาถ่ายทางันี้มั่ง
กไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุก
งงทางนี้บ้าง
เนี่ยก็ทำหน้าแค่เนี้ยจะให้ถ่ายทำไมเนี่ย
ถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่
อ๋อถ่ายถ่ายมันทุกคนดิไม่
เอาเหรอ
อาจ
ได้ถ่ายคนเดียวเออถ่ายมันรอบๆ
แน่ใจ
จะดูพี่เต๋าร้องเพลงให้จบ
พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข
เสียงก็ได้ยินอยู่นี่ เออหอยหลอดนี่
พี่เหรอหันหน้าไปดิทำหน้าหวาน
หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยตอบที
เอาอีกแล้วอันนี้ก็หน้าหวานตลอด อะไรของมันหน้าหวาน
ๆจบแล้ว
เอาจนได้
ทำหน้าหมูหมูดิ
ทำหน้าหอยหลอดดิ
เร็วเร็ว
อ่า
เร็วเร็วๆ
อ่า
เมื่อยแขนเร็ว
เอาเมื่อก็เมื่อไปเดียว
เร็วเร็ว
อยู่ไกลตกไม่ได้หรอกแขนสั้น
ๆไม่เป็นไรสัตว์